เข้าใจว่าท่านมีสิทธิ์ทุกคนนะครับที่มีรายชื่อนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ขอให้สมาชิกทุกท่านเนี่ยจะเสนอใครเป็นตัวแทนของหมู่หนึ่งของเรานะครับ ถ้าอย่างนั้นขอเสนอเลยเนาะให้สตรีคนเสนออาจจะเอาใครเป็นตัวแทนแต่ เสนอได้คนเดียวนะครับรับรองสองคน ถ้าเสนอคนเดียวก็คือไม่ต้องรับรองเนาะคือว่า เห็นด้วยถ้าเสนอมีสองคนแล้วก็ต้อง ขอผู้รับรองนะครับถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตให้สมาชิกทุกท่านเสนอเลยครับ เอาใครเป็นตัวแทนของหมู่ที่หนึ่งครับ
เนอก่อนเขาเลย ขอเสนอบัวหลันค่ะ
ครับผมอ่ะบัวหลัน
เอาผู้รับรอง
ขอผู้รับรองสองคนครับ ขอผู้รับรองสองท่านนะครับ ขอผู้รับรองสองท่าน
รับรอง รับรอง รับรองมา รับรองแค่รับรอง
ขอผู้รับรองสองท่านครับ ยกมือเลยครับสองท่าน
ชื่อด้วยชื่ออะไร
มาแม่ชื่ออะไรครับ
ของใหม่นี่
สมชัยกับ กับพี่รำผู้รับรองครับสมชัยกับพี่รำ เอาอีกท่านหนึ่งครับ
สำราญภูมิพนอน
ไม่ใช่ผมขอผู้รับรองครับ ผมขอผู้รับรองนะครับไม่ใช่ ขอเสนอนะครับ
รับรองอีกคนหนึ่งนะใคร
อีกอีกท่านหนึ่งครับอีกท่านหนึ่ง ขอผู้รับรองอีกท่านหนึ่งนะครับบัวหลันนี่ครับขอผู้รับรองอีกท่านหนึ่ง
กรรมการ
ชื่ออะไรสะอิง สะอิงวิเชียรรำเนาะ อะไร สะอิงเครื่องรำมาได้แล้ว สะอิงเครื่องรำเนาะ อ่ามีใครจะเสนออีกบ้างไหมครับเนี่ย ใครเสนออีกท่านหนึ่งครับมีไหม เสนอเลยครับผม
ยกยกยกให้คน
ปู ขอผู้รับรองครับ ขอผู้รับรองสองท่าน
ใครใครรับรอง
กัลยา อีกท่านหนึ่งครับอีกท่านหนึ่ง
นี่ว่า
ขอผู้รับรองอีกท่านหนึ่ง สมนึก เอาครับใครเสนออีกครับ ใครเสนออีกบ้างไหมครับ ไม่สตรีมีสิทธิ์เสนอได้นะครับ สตรีทุกท่านเลยครับมีสิทธิ์เสนอได้นะครับ เอาละครับเสนอนะครับอีกมันเอาเสนอเลยครับ อ่านางสาวนิพงศ์ นิพงศ์ พงศ์พมรนางนิพงศ์พมร มีสามท่านแล้วครับ ขอขอผู้รับรองสองท่าน ขอผู้รับรองสองท่าน
วิยดาชื่อนุราค่ะ วิยดาชื่อนุรา
ฮะ
วิยดาชื่อนุรา
เออวิยดาชื่อนุรา เอาอีกท่านหนึ่งนะครับอีกท่านหนึ่ง ไม่บอกจะพูด
ให้ผู้รับรองอีกคนหนึ่งนะ
ขอผู้รองอีกคนหนึ่ง
สิริลักษณ์แย้มภักดี
อาขอยกมือหน่อยครับ
ไม่จับตัวเขารับรองอีก
ต้องยกมือนะครับไม่ใช่ บอกชื่ออย่างเดียวนะครับต้องยกมือ
ต้องต้องเจอตัวยกมือด้วย
อันนี้แค่รับรอง อ่านะครับมีไหมครับเนี่ย
ศิริลักษณ์นามสกุลอะไรการเทียนนี่
ใช่
ศิ
ริลักษณ์แย้มภักดี
แย้มภักดี
ดามไว้เลย อ่ามีไหมครับ
ต้นหลายแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีการเสนอชื่อผู้ หมายเลขหนึ่งบัวหลานหมายเลขสองจำปูอาญาเมืองหมายเลขสามนางนิดพงพมรเนาะ วันนี้สามท่านนะครับใครจะเสนอใครอีกครับพี่สตรีมีสิทธิ์นะครับ สตรีมีสิทธิ์นะครับแต่ผมเสนอไม่ได้เนี่ยเป็นสุภาพบุรุษ
ผู้ใหญ่ห้ามเสนอนะ
อ่าอย่างนั้น ถ้ามีสามท่านหัวหน้าต้องแบ่งเป็นช่องเลยเนาะ
เดี๋ยวให้เขาปลาใสนิดหนึ่ง
ภาษานิดนึงเนาะเออเนี่ยพูดถึงว่าจะแบ่งเป็นช่องแล้วเดี๋ยวเราจะเชิญเจ้าตัวเข้ามาปราศัยเนาะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้ เออออกมาเออ
เอาเดี๋ยวมีใครเสนอท่านใดอีกไหมครับ
ปิดรับสมัคร
ขอเสนอผู้สมัครใครจะเสนอครับ
หมดแล้วอ้าว
หมดแล้วเนาะ อ่าหมดแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็เชิญ ผู้
ผู้สมัครออกมาข้างหน้า
ที่ถูกเสนอผู้สมัครเนาะ
เออออกมาข้างหน้า
มาสามท่านเชิญครับบัวหลันวิเชียรรามนะครับเชิญเชิญครับ
เข้ามาเข้ามาคนสมัครอ่ะ
นะตำปูยามเมืองเรือนี้ ผู้ขมอนาเชิญเชิญ
เอาให้เวลาคนละ
ต้องลงทะเบียนไหมคนที่มาหลัง
ฮะ
คนที่มาหลังจะมามาลงมาทะเบียนได้ไหมตอนนี้หมดเวลา
ไม่ได้
ไม่ได้นะ ไม่คือท่านที่จะมาลงทะเบียนนะครับตอนนี้หมดเวลาแล้วนะครับ เพราะว่ามันเกินเวลาเพราะว่าได้ ตั้งเวลาไว้แล้วเจ้าที่ก็บอกว่าไม่ได้เนาะมันเลยเวลา ไม่มีสิทธิ์ จะเสนอนะครับ ใครหรือว่าจะใช้สิทธิ์ช่วยใครก็ไม่ได้นะครับ
เราให้เวลาตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่ง
ครับ มันหมดเวลาครับ
ใครไม่มีชื่อก็เชิญออกข้างนอกก็ได้จะจะสับสนกัน
ไม่ไม่ไม่ใครไม่มีสิทธิ์ไม่มีชื่อเชิญข้างนอกก่อนนะครับเพราะว่า
ที่ไม่ได้ลงชื่อ จะสับสนกัน
ผมมีเจ้าที่อยู่